Yes Chef โอนะเตง และนี่คือ Yes Chef โอนะเตงซีซั่น2 รายการของเราเนี่ยก็ยังคงมี KCG Ambassador Chef นะครับที่จะคอยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสรรค์เมนูแสนอร่อยที่คุณเองก็สามารถทำได้ที่บ้านด้วยนะครับเราจะมีแขกรับเชิญเนี่ยมาครั้งนี้มาเป็นคู่พร้อมแล้วพบกับเขาเลยครับคุณแจ็คและใบหม่อน
Yes เชฟโอนะเตง
โอ้โหทำการบ้านมาดี
ครับผม
แสดงว่าดูซีซั่นที่แล้วมาแล้วซีซั่นแรก
ไม่เคยดูเลย
คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณสองคนถึงได้มา
ผมรู้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย KCG เนี่ยเขาเป็นผู้สนับสนุน
เฮ้ยเหรอ เขาเป็นผู้นำด้านอะไรคุณรู้ไหมเขาเป็นผู้นำด้านอะไรใบหม่อน
จิงโจ้จิงโจ้
จิงโจ้
ผมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไรฮะ
มันอร่อย มันอร่อยเพราะมันทำอะไรกับอาหารต่างๆอะไรมันทำได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่าง
แบ่งแฟนพูดบ้างปกติเป็นคนชอบกินชีสชอบกินเนยอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะชอบมากขนมนมเนยหรือจะทำอาหารก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
พูดให้แล้วนะ พูดให้ตลอดเลย
ทำอะไรคุยกับใคร
ลูกค้ามอง
อ๋อไม่เขาชอบไงเขาชื่นชอบคุณไง
เอเจนซี่
คุณมานี่คือแบบเปิด EP แรกของเราเลยนะ
ครับผม
ให้
เพราะฉะนั้นนี่คุณต้องภูมิใจในตัวคุณมากนะปกติทำอาหารบ่อยไหม
เขาพูดได้ไหม
ปกติเนี่ยไม่ค่อยทำเพราะว่าจริงๆจะซื้อ
ซื้อเพราะว่าพี่แจ๊คเขาชอบซื้อกินซื้อกิน
ซื้อกินหมายถึงสั่ง Delivery
นี่
รู้จริงไหม
รู้จริง
รู้จริงไหมรู้จริง
แต่ก่อนเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้ว
เขาชอบซื้อไง
ตอนนี้ไม่มีละ
ตอนนี้หยุดที่เขาแล้ว
รักเดียวใจเดียว
รักใจเดียวแล้ว
ไปชอบอะไรในตัวเขา
จริงๆเขาว่าต้องพี่ต้องถามเขานะว่ามันชอบอะไรผมเพราะว่า
เหรอ ทางเปลี่ยนกันไป
ใช่
เธอชอบอะไรในตัวเขา
ก็เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเฮฮาแล้วก็คุยแล้วจริงใจไง
คนอารมณ์ดีมีเยอะมากเลยในวงการนี้ทำไมต้องเป็นเขา
เขาน่ารัก
เขาน่ารัก
ใช่เห็นอย่างเงี้ยเห็นแบบเขากวนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คุยแล้วสนุกไงอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขไม่เครียด
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่หรอกจริงๆแล้วผมอยากให้คุณสองคนมาเพราะผมอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของ Allowrie เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมมานานแล้วนะครับจากประเทศออสเตรเลียตั้งแต่ปี
ค่ะ
1869 ที่มียอดขายอันดับ1ถึง7ปีซ้อนแล้วก็การันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award 2023 ด้วย
เนี่ยผมอ่านไม่ได้นะภาษาอังกฤษคุณเก่งนะ
ผมไม่ได้อ่านผมจำคุณรู้ได้ไงผมอ่าน
ป้ายชูอยู่
เขาตัดไปแล้ว
ป้าย
ผมเนี่ยเป็น FC ของพวกแบบเนยทรัฟเฟิลของเขา
เฮ้ยดังนะเนี่ย
ถูกต้องเนี่ยต่างๆเนี่ยคือเราใช้เป็นแบบทาบน
อืมใช่
ดังจริง
ขนมปังทำง่ายๆเนี่ยในตอนเช้าเนี่ยก็อร่อยแม้กระทั่ง MCT Butter คุณนี่ต้องดูแลเรื่องหุ่นต่างๆคุณต้องกินพวกแบบผลิตภัณฑ์ที่มันแบบซึมซับและเป็นพลังงานใช้ทันทีไม่งั้นมันจะสะสมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมให้ความรู้คุณเลยดีกว่า
ค่ะ
Allowrie MCT Butter เนี่ยครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับที่ออกผลิตภัณฑ์เนยผสมน้ำมัน MCT นะครับแล้วก็ MCT Oil เนี่ยคือน้ำมันมะพร้าวที่สกัดเย็นนะที่ช่วยเปลี่ยนจากไขมันเนี่ยเป็นพลังงานนะครับดูดซึมได้ง่ายแล้วก็กระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายด้วยแล้วก็เป็นที่ยอมรับในกลุ่มคนที่แบบกินคีโต
ใช่
บางคนเขาจะแพ้นมแพ้อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของนมผงเลยแล้วก็ยังมีวิตามิน
อืม ค่ะ
A แล้วก็ E ด้วย
โอ้โหอันนี้ยิ่งดีเลยเนาะถือว่าตอบโจทย์เลย
ครับ วันนี้คุณมาเป็นคู่แบบนี้แล้ว
ครับผม
ผมก็ต้องมีคู่ของผมบ้าง
เฮ้ย
คือตอนนี้ผมอยากจะเปิดตัวในรายการนี้เลยว่าเป็นแฟนใหม่ผมเป็นเชฟ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ที่ชื่อใกล้เคียงกันด้วยไปพบกับเขาเลยครับ KCG Ambassador Chef เชฟพลอย
เชฟพลอยกับฟอย
ใช่ฟอยพลอยฟอยพลอยพลอยฟอย
พลอยฟอย เอ้ยถือว่าดี
เดี๋ยวแฟนต่อยนะแฟนต่อยเรานะ
เอามีแฟนแล้วเชฟ
เขามีแฟนแล้ว
อ๋อ
ผมก็หยอกเขาเล่นเชฟพลอยครับวันนี้มาเนี่ยเมนูในวันนี้ยากไหม
ค่ะ ไม่ยาก
ไม่ยาก
เมนูที่พลอยเอามาสักเมนูไม่เคยยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยนะ
ไม่ยากเลย แต่ว่าชื่อก็อาจจะยาวนิดนึงค่ะ
คุณรู้ใช่ไหมวันนี้คุณสองคนต้องมาทำกันแล้วห้ามแอบดูกันด้วยนะ
ได้ไม่มีปัญหา
คุณต้องดูแต่เชฟนะ
ผมเนี่ยเคยดูรายการซีซั่นนี้มาเรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
ไม่มึงเทปแรก
อ๋อโอเคผมไม่เคยดูแล้ว
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูจำผิดผมจำผิด
วันนี้ Product Highlight ของ
ค่ะ
KCG เราใช้อะไรเป็น Product Highlight ครับเชฟ
Product Highlight ตัวนี้เลยค่ะ MCT Butter นะคะ Rowley MCT Butter ค่ะ ก็คือเขาจะมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้พี่ฟอยบอกคุณสมบัติไป
ครับ ครับ ครับ
มีประโยชน์มากเลยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดีมาก
ใช่ค่ะ
เลยอย่างบางคนน่ะใช้ไม่เป็นเงี้ยเชฟใส่ไปทั้งกล่องเลยไหมตอนปรุงหรือว่าต้องไง
ใส่ทั้งก้อนเลยเหรอ บางเมนูใส่ทั้งก้อน
ก็แล้วแต่เมนูค่ะ อย่างวันนี้เมนูของเราบอกไม่ได้ลืม
บอกไม่ได้เหรอยังบอกชื่อไม่ได้ฮะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่หมายถึงบอกไม่ได้ว่าใช้เทคนิคอะไรไงคะพี่ฟอย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
จี้ ทำกันบ้านพยายามจะจี้อยู่นะครับ ชื่อเมนูว่าอะไรครับเชฟ
ใช่ค่ะ Butter fried salmon with grilled cheese toast ค่ะ
กินผีเสื้อแล้ว butterfly
ไม่ใช่ Butter fried อย่างนี้
butter เนย
เนย
ทอด
ใช่
แซลมอนย่างชีสโหมันทั้งย่างทั้งทอด
ทั้ง grilled cheese toast
ทั้ง grill
ใช่ค่ะ
เต็มไปหมดเลย
มันทำไมต้องยาวอ่ะแต่ละเมนูอ่ะเชฟเพราะอะไรครับ
แค่ชื่อเมนูเฉยๆแบบบอกไป ถ้าสมมติว่าพลอยไม่ได้บอกชื่อเมนูให้ชัดแบบนี้ตอนที่ทำเนี่ยจะยาก
Butterfly Salmon with Grilled Cheese Toast นะครับ
Grilled cheese toast ใช่ค่ะ
EP นี้ผมมีคอร์สนะซีซั่น2นี้
ทำไมต้องมีค้อนอ่ะ
เพราะว่าเกมของเราเนี่ยถ้าเกิดเชฟสั่งอะไรเนี่ยคุณต้องบอกว่า yes chef yes chef ถ้าคุณไม่พูดผมจะเอานี้ตีคุณเอาล่ะเดี๋ยวไปดูครับว่ากติกาเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
โอเค
กติกา MUTE Chef ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนต้องปรุงอาหารจากท่าทางการใบ้ของเชฟ โดยระหว่างการทำจะมีคำถามพิเศษ ถ้าใครตอบได้เชฟจะเข้าไปช่วย 30 วินาที และเมื่อทำอาหารเสร็จ เชฟจะเป็นคนตัดสินว่าจานของใครโอนะเตง
มาดูวัตถุดิบกันหน่อยดีกว่าว่าหลักๆเรามีอะไรบ้างครับเชฟพลอยครับ
โอเคค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น grilled cheese toast จะขาด toast ก็ไม่ได้นะคะ ขนมปัง
อันนี้เสียงดังนะรู้ไหมใบหม่อนทำไมอ่ะ
ขนมปังขนมปัง
เอ้ยได้ว่ะเอ้ยเทมาดีว่ะ
ได้ได้
อะไรอ่ะ
ได้ป่ะ
ไม่ได้หมอนมันต้องวางลุกดี
น่ารักเลย มีขนมปัง
เอาเหรอโอเค
ๆไปเล่นลุกนี่ไม่ได้
โทส
เอาก็เรียนรู้มาไ
ไม่ได้หรอ
อ๋อโอเคได้
ง
ต้องเป็นแนวสวยๆอย่างเงี้ยผู้ดีหน่อย
ไม่ใช่แก
แบ่งให้เขาเล่นหน่อยอ่ะครับ
ต่อมาค่ะ Rowley MCT Butter ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะผสมกับ Parmesan cheese ค่ะ
นี่พาเมซานชีสนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีแซลมอนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ ก็จะมีเกลือ มัสตาร์ด มายองเนสนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ตัวที่เป็น tartar sauce ค่ะ
ครับ
ผักต่างๆนะคะ rocket แล้วก็มะเขือเทศหอมแดงดองค่ะ
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองคนประจำที่แล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ารายการของเราชื่อรายการว่า
ค่ะ
โอนะเตง
Yes Chef
อ๋อ
Yes เชฟ
รายการชื่อว่า
Yes เชฟ
Yes เชฟโอนะเต
โอนะเต
เอ้ยวิ
ง
moment คุณสบตากันด้วยอ่ะเอาละฮะตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมครับ
ขั้นตอนแรกเชฟจะให้ทำอะไรถ้าพร้อมแล้วไปครับไปครับ โอ้นี่คือชี้เลย
อ๋อเคาะเลยชี้เลย
เขาเคาะเลย คืออะไรอ่ะ
ข้างหลังอุปกรณ์อยู่ด้านหลังใช้ได้นะอุปกรณ์ตรงนี้ใช้ได้นะ
อ๋อข้างหลัง อ๋อ โอเค
ปึ๊บปึ๊บ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม จิงโจ้นี่แหละจิงโจ้นี่
นี
จิง่โจ้
อุ้ยจับ product ถูกต้อง
1/4
อุ้ยถูกต้องโอ้
Yes เชฟ
ถูกต้อง
Yes เชฟ
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
ใส่ในภาชนะ
ใช่
มันหอมมาก1/4ครับเชฟ
หอมอ่ะ
ดูเชฟนะดูเชฟนะ
อ๋อคน
คนเหรอ
เออ
คือต้อง
บดใช่ไหมกดให้มันแบบละลายละลายอยู่ในโหลนะฮะ
เอ๊ ฮะ นี่เหรอ
ด้านหน้า
โอเค
ใส่เยอะไหมเชฟ
ใส่เยอะไหมฮะหรือกะเอา1 ต่อ 1เมื่อกี้เชฟบอกนะ1
1ต่อ 1 Yes เชฟ
ต่อ 1นี่
นี่
เปิดเตาครับเปิดเตาเป็นไหมฮะ เปิดเตา
แล้ว คือหนูก็ต้องเอาอันนี้ใช่ไหม
ไฟแรงเท่าไหร่ครับไฟแรงเท่าไหร่
1 2 3 4
เบอร์4 4เม็ดตึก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 
อ๋อเบอร์4
กดเบอร์4
แล้วก็ใส่เลยใช่ไหมเชฟ
เอาละฮะช่วงคำถามช่วงคำถามช่วงคำถามอย่าเพิ่งครับเราจะมีคำถามคุณสองคนต้องแย่งกันตอบใครตอบถูกก่อนเชฟจะเข้าไปช่วยคุณทันที
ได้ครับ
ค่ะ
อารารี่เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งกี่ปีซ้อน
7 ปีครับ
เจ็ดเจ็ด
ใครก่อนครับ
ผมครับ7 ปีครับ
ใครก่อนครับทีมงานครับ แจ็คก่อนครับเชฟจะเข้าไปช่วยครับ
แจ็คครับมาครับ ทำเลยครับ
แมนมากไม่ให้แฟนเข้าไปช่วยแฟนนะครับ
ทำเลยฮะ
มาประกบและช่วย
อย่ากดแรงมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขนมปังมันจะยุบ
ได้ค่ะ จริงเหรอ หนูต้องทา
กูได้นะคุณทรงแบบ
จริงค่ะ
4 3 2 1หมดเวลาครับเชฟประจำที่ได้เลยครับไปใบ้ต่อครับเอาละฮะตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับปาดพวก
ให้ตรงนี้เขากรอบขึ้น
MCT Butter กับพาร์เมซานนะครับที่ผสมกันไปตะกี้
ได้ค่ะ
เชฟชี้แล้วคุณดูเชฟด้วย
Yes โอเค
เอาไฟลง
อันนี้เหรอ
หนูต้องแปะ
เอามือลงไปเลย
มันแรงไปไหมอ่ะ
ว้าว Yes เชฟ
นี่
Yes เชฟเฮ้ยมันหอมมากเชฟ
เฮ้ยได้กรึบๆแบบนี้
ได้
เชฟยังไงต่อ
นานเท่าไหร่
โอเคเอาอีกใช่ไหมคะ
นานเท่าไหร่เชฟ1 ชั่วโมง
1 นาที
1 นาทีนะฮะผลิตภัณฑ์ของ KCG เนี่ยนะครับ
หอมมาก
ทุกผลิตภัณฑ์นี่คือดีหมดเลยแล้วก็จะเป็น
หอม
เชฟไม่แล้วเชฟ
ผู้ผลิต แล้วก็จำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ Imperial และ Arari แล้วก็นำเข้าสินค้า 40-50 โอ้
ทำไมสีของเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
ย เฮ้ยแต่มันก็บางคนชอบแบบนี้
มันได้ครับมันเป็นแนวแบบอินีคายไงเนาะ
โรตี
โรตี
เป็นแนวโรตีขนมปัง
แล้วไงต่อเชฟ
เอาไปทิ้งค่ะเชฟบอกเอาไปทิ้งค่ะอย่างเงี้ย
ใส่จานค่ะ
ไม่ค่ะ แต่ผมใบหม่อนดูสวยมากนะเชฟหน้าตาดูแบบกำลังแบบหอมๆเอานี้ออกมา
แล้วไงต่อเชฟ สี่เหลี่ยมจิงโจ้อีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
กี่ส่วนสองส่วน
2 ก้อน
สองก้อน
สอง โอเค
ทั้งหมด 2 ก้อน
โอ้โห
ใช้หมดเลย
เพราะว่าของเขาดีไง
ใส่หมดเลยอย่างนี้ถูกไหมเชฟ
โอ
เยี่ยม yes เชฟ
Yes chef
โอ้
หอมมาก
ละลายให้เขาหมดเลยใช่ไหมเชฟ ดูท่าก่อน <laughs> ดูท่าละลายเชฟก่อนทำยังไงให้ละลายเชฟ ละลายละลาย
อ๋อละลายโอเค
ละลายเหมือนฝนตกอ่ะ
<laughs> ปลา อ๋อเกลือ
นี่ท่าชัดเลยนี่
เขาเรียกอะไรอะ
ซอเบ
ซอเบ
ซอเบซอเบผ่านข้อศอก
Yes chef
แล้วไงต่อ
เราต้องให้มันอุ่นๆเลี้ยงไปเรื่อยๆขอลีลาการใส่ปลาแซลมอนลงไปใน
เอาปลาลงไป
MCT Butter ที่เราผ่านการต้มอย่าง สวยงามแล้ว ตั้มแต่แดมแต่แดมแต่แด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 มอย่าโยนนะค่ะให้มันแบบ ตอนนี้คุณแจ็คเขาใส่แซลมอนลงไปแล้วนะฮะ
อ่า
เอาล่ะตอนนี้ใบหม่อนใส่ไปแล้วบอกว่าประมาณ10 วินะ ดูสีเนาะ
ได้ไหมคะ
เชฟประมาณนี้ได้ไหมครับ
โอเค
โอ้นะเตงแล้ววางพักไว้ก่อนไหมเชฟ อ้าวคำถามมาแล้วคำถามข้อที่2นะครับใครอยากให้เชฟไปช่วยนะครับ ไม่ต้องทำอย่างนั้น
เฮ้ย
คำถาม
โคตรเค็ม
คุณ
ว่าแล้วไม่บอกกูก่อน
คุณต้องฟังเชฟ
เหมือนว่าเค็มเลยอะ
MCT Butter ทำมาจากน้ำมันอะไร
น้ำมันมะพร้าว
มะพร้าว
ใครก่อนครับ
หนู
ใบหม่อนครับเชิญเชฟเข้าไปช่วย30 วิปฏิบัติ เอาแล้วคุณต้องเอาตัวรอดแล้วนะ
อันนี้คือทาอะไรก็ได้เลยค่ะพวกนี้คืออันนี้ทาซอสนะคะมายองเนสอันนี้จริงๆคือน้ำมันหอยเราจะผสมอันนี้นิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้จริงๆมัน
คุณไปใส่ก่อนเชฟบอกอ่ะ
อ๋อ
มีตัวหลอกด้วย
มีตัวหลอกด้วย
ก็คือไม่ต้องใส่ทุกอย่างให้ชิมก่อน
อ๋อ
ยังไงก็ได้
4 3
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
2 1หมดเวลา
Yes chef
เอาละฝั่งแจ็คตอนนี้มีการแก้สถานการณ์นะครับ ในโอ้โหมันเก็บใส่กระเป๋าต้องเอาไปซักให้มึงอีก
เย้เชฟ
เมนูของใครนะครับจะถูกปากเชฟพลอยว่าเชฟพลอยจะโอไหมเต็งหรือเปล่าเชฟพลอยอยากชิมของใครก่อน
ชิมฝั่งนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ฝั่งคุณแจ็คก่อนนะฮะ นี่อย่าลืมนะครับว่าวัตถุดิบหลักของเรานะครับเป็น Arauli MCT Butter นะครับไปฝั่งคุณใบหม่อนบ้าง
ค่ะ
เชิญค่ะ
แต่จากหน้าตาเชฟพูดได้เลยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> อันนี้ก็จะดูปราณีตกว่าค่ะ
อันนี้คือปลาแซลมอนเขาเป็นชิ้นเป็นอันนะลองของคุณใบหม่อนดูนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งนี้นะคะ ก็เมื่อกี้อาจจะได้รสชาติของ วัตถุดิบหลอกอันหนึ่ง
อะไรวัตถุดิบหลอก
ก็คืออันนี้เมื่อกี้พี่แจ็คแบบโผล่เข้าไปซอสหอยนางรม
ซอสหอยปะคะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ ใช่
ผมมีความให้มันแตะนิดนึงให้มันดูความเป็นไทย
อร่อยค่ะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอร่อยเลยอะ
อ่า
ส่วนฝั่งนี้เมื่อกี้อาจจะชิ้นที่พลอยทานเข้าไปอาจจะเป็นชิ้นที่เมื่อกี้ใส่แบบโผล่ลงไปทั้งอันเลย
อ๋อเกลือโอเค
มีความ salty หน่อยเค็ม
รู้เลยว่ามาจากทะเลค่ะ
แจ็คหรือใบหม่อนฝั่งไหนโอนะเตง อ้าว ของใบหม่อนโอนะเตงนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เป็นลูกมือเชฟได้เลยเนี่ย
ได้เพราะเขาฟังเชฟไง
ดีแล้วเว้ยมัน
แต่คุณสนุกไงคุณสนุกกับการทำอย่างนี้ไง
เมื่อกี้พอแบบ
เอาละเชฟตอนนี้เชฟพร้อมแล้วมาดูวิธีที่ถูกต้องกันก่อนดีกว่านะครับมาขั้นตอนแรกตะกี้ที่เชฟบอกทำท่า
ค่ะ
MCT Butter
ใช่ MCT Butter
นี่สำหรับใครที่เกิดว่าคุมอาหารหรือว่ากำลังแบบดูแลสุขภาพนะจริงๆแล้วเนี่ย MCT Butter เนี่ยทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับก็สามารถให้พลังงานในทันทีเลย
ขั้นตอนที่อยากให้ออกมาเป็นนะคะคือจะเป็นเหมือนเวลา grilled cheese toast ที่ชีสเขาจะกรอบๆด้วยก็เลยต้อง
เออ
อ๋อ
ใส่เยอะหน่อย
เฮ้ยใส่เยอะขนาดนี้เลยวะ
1ต่อ 1 1 ต่อ 1 1ต่อ
1 ต่อ 1นะคะ
1
จะมีความแบบเค็มๆนัวๆแล้วก็มี texture ที่กรอบของ crust ขนมปังด้านบน ที่เราใส่ชีสเยอะหน่อย เขาจะมีแบบชีสโผล่มาข้างๆนิดนึง
อันนี้คือพาร์เมซานที่เราผสม
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เข้าไป เหมือนที่เราใส่บนพิซซ่าไง อุ้ยแล้วเขา
อีกนิดนึงนะคะอันนี้สีเริ่มขึ้นแล้วเริ่มเป็นแผ่นนี้
ออกมันก็จะเป็นแผ่น
โอ้ยเฮ้ยดีว่ะดีว่ะ
ยัง
โอ้
ขออีกนิดนึงนะคะ
แต่กลิ่นตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโหตลบอบอวนมากเลยนะหอม
เนาะ
ใช่หอม
ชีสไปหมดเลยตรงนี้
อันนี้พอโอเคแล้วค่ะ
อันนี้เป็น feel แบบเป็น brunch อะไรอย่างนี้ได้
เฮ้ย
น่ากินมาก
โอ้สีสวยมาก
โคตรดีเลยอะ
สีสวยมากกำลังจะเอา
ขั้นตอนต่อไป
เนี่ย อันนี้อยากรู้
MCT Butter ลงไปในหม้อให้ละลายนะครับเพื่อที่จะเอาแซลมอนก่อนนี้ต้องโรยเกลือแซลมอน
ใช่ค่ะ
สักนิดนึง
อันนี้ดูเหมือนใช้เยอะหน่อยเพราะว่าคือหม้อเราค่อนข้างลึกใช่ไหมคะแล้วก็กว้างด้วยถ้าเราใส่แค่ก้อนเดียวเนี่ยตอนที่เราแซลมอนลงไปทอดอะค่ะเขาจะโดนแค่ครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
ทั้งสี่ด้านก็จะสีไม่เสมอกันค่ะแล้วก็แซลมอนเนี่ยเวลาเนื้อของเขาอะค่ะถ้าเราไปกลับบ่อยๆอะเนื้อมันจะรุ่ยค่ะก็เลยต้องทำให้น้ำมันมันท่วม
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็ค่อยๆกลับเอา
โอ้น่าทานนะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ฉ่ำ
สวยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยมากเลยอะ
สีสวยมาก
วันนี้ก็เลือกที่เป็น ซอสทาท่าเพราะว่าทาท่าเนี่ยทานคู่กับซีฟู้ดแล้วก็จะเข้ากันที่เมื่อกี้น้องใบหม่อนชอบทาน
แต่หนูทาเยอะไปใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่ใส่แล้วเอามาวางไว้
หลอกตัวหลอก
อ๋อหลอกนี่มาหลอกผมนึกว่ามี เอาอี ซีซั่นนี้มีหลอกด้วยนะเชฟ
หลอกว่าตั้งใจฟังหรือเปล่าว่าดูหรือเปล่าว่าทำยังไง นี่นะคะ
เรียบร้อยนะครับกับ Butter Fried Salmon with Grilled Cheese Toast แขกรับเชิญลองชิมก่อนว่า
ขอบ
รสชาติเป็นยังไง เชฟหั่นให้เลย
พี่พอชิมไหมคะ
ผมขอลองหน่อย มา
หอมมากอ่ะ
แซลมอนนะตัวแซลมอนรสชาติมันรู้สึกไง
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยผมว่ามันหอมชีส
ใช่มันหอม
ชีสคือมันมี
มันได้กลิ่น
มันมีกลิ่นขึ้นมาตลอดลักษณะหนูหิวนะคะหนูหิวใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงนะอร่อยจริงนะ
อร่อย
เป็นไงบ้างจากปกติคุณไม่ค่อยได้ทำอาหารแล้ววันนี้คุณได้มาทำอาหารแล้วกินเองแล้วก็ได้ทำกับแบบคนที่คุณรักด้วยรู้สึกไงบ้างวันนี้
หนึ่งอย่างเลยรายการอาหารเนี่ยถ้าจะให้คนเชื่อถือเนี่ยต้องเชฟก่อนเลย อันนี้คุณผ่านแล้ว
เขาเป็น KCG Ambassador Chef ไง
ผมให้คุณผ่านคุณได้ไปต่อแล้ว
การันตีไงคะ
การันตี
จากแขกรับ
การันตีเลยนะ
แล้วก็รายการเนี้ยมีประโยชน์นะคนดูเนี่ยสามารถนำไปทำตามแล้วก็ไปสามารถขายต่อได้แต่อย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าขาดไม่ได้เลยคือจิงโจ้
อารารี อารารีที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม
เพราะว่ามันอร่อยตัววัตถุดิบอะไรเงี้ย
ใบหม่อนเป็นไงบ้างครับวันนี้ปกติไม่ค่อยได้ทำอาหารเท่าไหร่ วันนี้มาทำจริงจัง
ดูส่วนมากดูแม่ดูอะไรทำมากกว่าก็พอรู้บ้างแต่ว่าไม่เคยลงมือทำเองแต่วันนี้สนุกค่ะสนุก
เอาละแต่วันนี้ต้องขอบคุณเชฟพลอยนะครับแล้วก็ขอบคุณแจ็คแล้วก็ใบหม่อนมากๆเลยนะครับที่มาร่วมรายการสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
และแน่นอนครับว่าเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะครับคืออย่าลืมนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเป็นคุณแจ็คกับคุณใบหม่อนมาเนี่ยในเพจของเราเนี่ยในแฟนเพจ Facebook ต่างๆเนี่ยจะมีการให้ร่วมคอมเมนต์ร่วมโหวตต่างๆว่าชื่นชอบเมนูของใครเป็นพิเศษหรือว่าชอบการทำของใครเป็นพิเศษก็สามารถไปคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเพจของเราด้วยนะครับครั้งหน้า Yes Chef O นะเตงซีซั่น2นะครับใครจะมาและเมนูต่อไปจะเป็นอะไรห้ามพลาดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yes Chef โอนะเตง